ในที่สุดนะคะ การประชุมก็เสร็จสิ้นค่ะ เลิกงาน 4 โมงค่ะ ก็รอประชุมกันก็คือจน โรงเรียนอนุบาลปิดค่ะ พวกเพชรถึงเริ่มประชุมก็คือ 5 โมงเย็นถึง ถามว่าหลับดีไหมก็โอเคนะคะ คือเรื่องที่ได้นอนเตียงค่ะ แต่ว่าก่อนจะหลับนี่ไอแสนไอค่ะ โอ้เพลียค่ะเพลียบอกตามตรงว่าเพลียมาก หลังจากที่แยก กันนอนกับแฟนมาเกือบอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่รู้ว่าเขาติดโควิด เพชรก็ไม่ได้ <laughs> มีคนขโมยกินเค้กเพชรค่ะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตหมดไปเหลือแต่ ไอ้นั่นเผือกค่ะ ตั้งแต่รู้ว่าเขาติดโควิด เพชรก็ ไม่ได้นอนกับเขาก็คือแยกไปอยู่ชั้น 3นะคะ ก็นอนที่ชั้น 3มันก็เคยชินนอนกับแฟนอะไรเงี้ย นอนชั้น 3มันก็ ยังไงก็ไม่รู้ มันไม่เหมือนเตียงเรากว่าจะ หลับได้ กว่าจะ แต่ว่าตื่นนี่ตื่นเร็วค่ะ แต่เมื่อคืนนี่ก็คือพากันหลับเร็ว ก็นอนอิ่ม แต่ยังเพลียๆอยู่ค่ะ รู้สึกเหนื่อยๆเพราะว่าไอ เดี๋ยวหนุ่มจะทำกาแฟ วันนี้อย่างที่บอกก็คือจะทำงานนานมาก เลิกงานก็ต้องรอประชุม เพชรเข้า ไม่ได้เข้าเช้านะคะ แต่ว่าเข้า รอบที่สองงวดที่สองอะไรเงี้ยเพชรจะพาดูบรรยากาศ โอ้ยยังมืดค่ะ วันนี้ 7 โมงกว่ามืด น้ำแข็งละลายหมดแล้ว รู้สึกว่าวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นี่แหละค่ะ ฝนจะตก ฝนจะตกออกอีก ฝนจะตกอีก ก็มาลุ้นกันว่า จะเป็นฝนหรือว่าหิมะ เพราะทางการเขาสั่งมาว่าเป็นหิมะค่ะ แต่น่าจะเป็นหิมะที่ตกลงมาแล้วก็ละลายอะไรเงี้ย Gratulerer med dagen.
Vet du hvor gammel jeg ble, eller?
Michelle 25.
Nei, ikke 25.
Hva?
27.
Hva vi har på børsa?
Det var nesten på 27.
Du var så, da må du gå på do.
Sånn. Jeg var sånn.
Mamma min er større enn deg.
Mm, det tror jeg.
Hun er ikke 20, jeg er hele.
Endre and Michelle, jeg tror det.
Mamma min er 40.
Ja.
Bruke og
ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยว
Marie, kan jeg se på det? Jeg er også med yoghurt i dag.
Ikke jeg, men jeg har med kjøttboller. Nei, det er fiskeboller. Fiskeboller.
Hvor fant du den fiskebolla?
Jeg fikk middag fra min venninne på grunn av vi kan ikke lage middag hjemme.
Sånne som du spiste. Har du mer? Ja.
Nei, bare en.
Det er ikke nok til Arne Pat. Det er ikke taco Are.
อร่อยค่ะ
Du vet at jeg gjør før deg.
Det er litt sånn litt for mye. Så er det litt sånn klapp.
Og så denne. Alle de er på Så jeg bare en sånn.
ตอนนี้เราจะประชุมนะคะ Vi skal synge før vi møter. Kom igjen. Puppastemning, puppastemning.
Jeg vil gjøre som gutta. Kjøre helikopter med puppa, drikke akevitt i baris og en kasse pils på dagtid.
Oh yeah.
Åh, puppastemning, puppastemning, åh.
Jeg har den video.
Har du det?
Ja. ในที่สุดนะคะ การประชุมก็เสร็จสิ้นค่ะ เลิกงาน4 โมงค่ะ ก็รอประชุมกันก็คือจนโรงเรียนอนุบาลปิดค่ะ พวกเพชรถึงเริ่มประชุมก็คือ5 โมงเย็นถึง1 ทุ่ม ยังมีอีกอุปสรรคก็คือเด็กนักเรียนมารับช้าค่ะ ดังนั้นเราต้องรอให้ผู้ปกครองมารับก่อนที่เราจะเริ่มประชุมค่ะ อย่างผู้ปกครองมารับเนี่ย เราไม่สามารถโทรก่อนนะคะ เราโทรตอนโรงเรียนอนุบาลปิดค่ะ เราถึงโทรแล้วก็ผู้ปกครองต้องจ่ายค่าล่วงเวลาในส่วนนั้นให้โรงเรียนอนุบาลด้วยค่ะ หลังจากที่เด็กรับหมดแล้ว พวกเราก็ได้เริ่มประชุมกันค่ะ การประชุมก็เกี่ยวแต่กับเอกสารทั้งนั้น สิ่งแรกที่เราควรทำค่ะทุกๆปีค่ะ เราจะอ่านกฎของการเป็นพนักงานในโรงเรียนค่ะ หรือละพนักงานใน พนักงานรัฐบาล ทั่วเมืองนอร์เวย์นะคะ จะใช้กฎเดียวกัน ก็ภาษาก็ยากค่ะ แล้วก็การทำความเข้าใจก็ยากเหมือนกันแม้แต่คนนอร์เวย์เนี่ยเขาก็ยากและไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ เพราะมันซับซ้อนเหลือเกิน ความหมายมันจะลึกเข้าไปอีกก็เลยอะไรกฎอะไรยังไงก็ไม่เข้าใจนะคะ สิ่งที่เพชรเข้าใจที่สุดก็คือ 1เราจะไม่พูดเรื่องเงินนะคะ การทำงานหรือว่า เพื่อนร่วมงานเราจะไม่พูดเรื่องเงิน เราจะไม่บอกว่าเราได้เงินเดือนเท่าไหร่ นั่นคือกฎของเขาอย่างเช่นเพชรทำงานในตำแหน่งนี้เพชรได้เท่านี้เพชรก็จะไม่บอกเพื่อนร่วมงานว่าได้เท่าไหร่ หัวหน้าก็จะไม่บอกค่ะเป็นความลับค่ะเราจะไม่เปิดเผยและไม่คุยเรื่องเงินค่ะ ไม่มีการยืมเงินไม่คุยเรื่องเงินเรื่องเงินจะไม่เกี่ยวกับการทำงานค่ะ ต่อมาก็คืออีกข้อก็คือ การที่เรา ห้ามค่ะเขาห้ามซื้อ เพศสัมพันธ์ห้ามขายเพศสัมพันธ์ห้ามขายร่างกายอะไรประมาณนี้ค่ะนั่นคือกฎหลักของเขา กฎที่เพชรเข้าใจอ๋อไม่ให้ขายไม่ให้ซื้ออะไรประมาณนั้นถ้าเป็นพนักงานของรัฐนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งค่ะอีกข้อหนึ่งที่เพชร จำได้แบบเข้าใจก็คือเราจะไม่เรียกร้องหรือว่ารับของขวัญ จากผู้ปกครองค่ะ เพราะว่ามันเป็นการติดสินบนอะไรเงี้ยอย่างเช่นว่าสมมติเทศกาลต่างๆอะไรเงี้ยก็มีบ้างค่ะของเล็กๆน้อยๆให้พวกเรา เช่นดอกไม้ ขนมอะไรประมาณนี้ค่ะที่เพชรเคยโชว์ว่าของขวัญ คริสต์มาสเพชรได้อะไรก็คือจะไม่มีมูลค่าอะไรมากมายก็คือให้เป็นพอพิธีอย่างนั้นนะคะรับได้ค่ะปกติแต่เขาก็คือห้ามรับเลยห้ามติดสินบนโน่นนี่นั่นก็เหมือนที่เมืองไทยนั่นแหละค่ะฝากลูกฝากหลานอู้อยากให้ครูดูแลลูกดีอย่างง้นอย่างนี้ก็ ให้ของขวัญอะไรประมาณนี้แต่ที่นอร์เวย์ไม่ค่ะเรา ต้องยึดหลัก และความถูกต้อง แล้วก็ความเสมอภาคกันค่ะเด็กทุกคนต้องให้ ความเท่าเทียมกันค่ะ อุปสรรคในการทำงานของเพชรบางวันก็มีนะคะเพชรก็จะเล่าให้ฟังก็คือ <coughs> เพชร หัวดำใช่ไหมหัวดำหัวดำการเหยียดสีผิวเกิดขึ้นไหมถามว่าเพชรก็ไม่เข้าใจว่าเกิด ใช่มันเกี่ยวหรือเปล่าอย่างมีผู้ปกครองก็คือเขาไม่อยากคุยกับเพชรเขาคุยภาษานอร์เวย์ไม่ได้เขาคุยแต่ภาษาอังกฤษ เวลาเพชรจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเด็กหรือว่าอะไรดูเหมือนเขาจะไม่อยากคุยอยากจะต้านออกเหมือนกับเขาปฏิบัติว่าเฮ้ยความรู้สึกของเพชรก็คือน้อยใจ ฉันไม่อยากคุยกับเธอฉันจะคุยกับคนโน้นอย่างโทรมาขอคุยกับคนโน้นหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็น้อยใจใช่ไหมคะ อย่างเวลามีปัญหาหรือว่าอะไรคุยกันเราอยู่ในเหตุการณ์เราก็พยายามจะพูดภาษาอังกฤษ เพื่อที่จะให้เขาเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย เขาก็ไม่อยากคุยกับเราแสดงอาการแบบ <laughs> ไม่สุภาพต่อเราอาจจะเป็นเพราะคิดมากหรือว่าบุคลิกของเขาแบบนั้นก็ไม่รู้นะคะ แต่เรื่องแบบนี้ค่ะเพชรสามารถเอาไปถึงผู้เอาไปขึ้นเอาไปบอกผู้อำนวยการได้เลยค่ะแต่เพชรไม่ทำค่ะเพชรถือว่าเรื่องเล็กนิดเดียวในเมื่อเพชรสร้างขึ้นความคิดแย่ขึ้นมาดังนั้นเพชรต้องสลัดออกอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดขึ้นอีกอะไรประมาณนี้ครั้งที่3เพชรต้องไปถึง ผู้อำนวยการแน่นอนเพราะว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจว่า โรงเรียนอนุบาลในนอร์เวย์พ่อแม่ผู้ปกครองต้องให้ความสำคัญกับครูค่ะคุณซื้อ กฎของโรงเรียนมา ดังนั้นคุณก็ต้องปฏิบัติตามแล้วก็คุณก็ต้องให้ความสำคัญค่ะคุณจะบอกว่าอ๋อลูกฉันต้องเป็นอย่างโน้นลูกฉันต้องเป็นอย่างนี้ที่นอร์เวย์ไม่มีนะคะทุกคนจะรู้กฎค่ะว่า พวกเขาจ่ายเงิน เพื่อที่จะให้ลูกมาเรียนอนุบาล ดังนั้นคุณก็ต้องทำกฎตามกฎของโรงเรียนค่ะไม่ใช่พ่อแม่ไปทำตามกฎ นักเรียนเหมือนบ้านเราไม่ใช่นะคะไม่ใช่ไม่ใช่ พ่อแม่ผู้ปกครองจะเป็นใหญ่ไม่ใช่ค่ะโรงเรียนเท่านั้นที่เป็นใหญ่ แล้วก็ คุณพาลูกมา เรียนที่นี่คุณก็ต้องให้ ความสำคัญแก่ครูแล้วก็กฎต่างๆของโรงเรียนด้วยค่ะก็คือสิทธิ์ขาดโรงเรียนอย่างนี้ดึงพ่อแม่ต้องปฏิบัติตามนี่คือ คนนอร์เวย์จะรู้ค่ะเขาจะเรียนรู้ในการกฎตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะว่าเป็นมายังไงเหมือนพวกเราสอนเด็กนักเรียนค่ะการเคารพกฎ สิ่งสำคัญมากต้องปฏิบัติตามอย่างเช่นกฎอย่างนี้ทุกคนก็ปฏิบัติที่บ้านเธอทำได้มาที่โรงเรียนอนุบาลทุกคนปฏิบัติเท่ากันเหมือนกันหมดค่ะเพื่อง่ายต่อการดูแลแล้วก็ ง่ายต่อการอบรมสั่งสอนค่ะ นั่นแหละค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ อุ้ยยังมีอีกเรื่องนึงที่เพชรไม่ได้มาอวด นั่นก็คือนี่เลยวันวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ เพชรก็กลับมาถึงบ้านค่ะ เพชรก็ได้ดอกไม้จากสามีค่ะ สามี โชว์บ้านเสร็จใช่ไหมคะ สามีก็ไปทานข้าวแล้วไปรับลูกสาวเล่นสโนว์บอร์ดค่ะ เขาก็ได้แวะทานข้าวกัน แล้วก็ซื้อดอกไม้มาให้เพชรด้วย เพชรคิดว่าจะไม่ได้เสียแล้ว ในที่สุดวันวาเลนไทน์นะคะ เพชรก็ยังได้อยู่ค่ะ ได้ดอกไม้ ส่วนเพชรก็มีให้สามีด้วยค่ะ เพชรก็เขียน เพราะว่าเพชรกลับมาบ้านก่อน เขากลับมาช้า เพชรก็เขียนโน้ตไว้ในครัวใช่ไหมคะ เพชรได้ดอกกุหลาบจากนักเรียน <laughs> แล้วก็ได้ช็อกโกแลตจากเพื่อนร่วมงานค่ะ คือไม่ลงทุนเลยค่ะงานนี้ เพราะเราเลิกงานช้า เราก็ฝนตกเราไม่อยากเข้าห้าง แล้วไม่อยากเตรียมตัวโน่นนี่นั่น แล้วสมองเราก็ ยุ่งแต่กับการ ขายบ้าน เราก็เลยไม่มีอะไรโฟกัสมากมายนี่แหละค่ะ ของขวัญวันวาเลนไทน์ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ ได้อยู่นะคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ โอ้ นี่คือดอกไม้เบญจมาศนะคะ สวยมากสีชมพูออกเขียวๆค่ะ ก็แค่นี้ก็สุขใจแล้วอะไรประมาณนี้ มันก็กำลังงอกขึ้นมาเพชรจะดูว่าเขาจะขึ้นจนถึงหน้าร้อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ โอเคค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ